เอาครับผม ซื้อมาตั้งนานจัดซะหน่อย เอาสักคลิปหนึ่ง รอบนี้นะ
เออ ชิบหายแล้วงานเนี่ย
<laughs> โยโกฮันเน่ แต่ละคันแล้วดูดิน่าสงสารมากเลยอ่ะพี่บอย
โอ้ยเฮียสีม่วงสีตุ๊ด
ห้ามแกล้งห้ามแกล้งพี่บอยนะห้ามแกล้งพี่บอยนะห้ามแกล้งพี่บอยนะ
โอ้โห โอ้โหไอ้สัตว์ไม่แกล้งกูเลย เบียดเข้ามาแบบ
เอาก่อน รถซื้อทั้งนั้น
โอ้ยหามเอ้ย อย่าวิ่งตามกูไอ้เบียร์มองไม่เห็นไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแล้วกูตามไอ้ควย ไอ้เหี้ยเบียร์
ปัง ตายตายแล้ว เออ
ไอ้เหี้ยเบียร์มึงแม่งควยจริงว่ะ
เราจะโลไปไหนเล่นด้วยเราเล่นด้วยคน
ไอ้สัตว์แม่งวิ่งตามกูมองไม่เห็นอ่ะไอ้เหี้ยเห็นแม่ง ควยหลังคาไอ้สัตว์เอ้ย ทางเถิง
เดี๋ยวกูกูต้องดูฝั่งนู้นละกูต้องดูรถเหลืองฝั่งฝั่งใบเบียร์น่ะ <laughs> ไอพี่บอยมาเอาพี่บอยก่อน
โอ้ยมึงจะมารังแกอะไรกู
เออ
โอ้โห
ตาย ไปแล้วคู่ครับ
เบียร์เบียร์มึงเห็นอลิโต้ข้างหน้าเปล่า
ไม่เห็นอลิโต้อลิโต้อะไรไม่มี
ไอ้โน้ต
<laughs> อะไรผมทำอะไรอ่ะ
เตะรถไปไง
ผมไม่ได้ทำอะไรนะ
มาแล้ว
อะไรอ่ะผมมองเห็นผมไม่ใช่ผมไม่เหมือนพี่บอยแล้วผมสูง เออไม่กลัว อะไร ชนไปเหรอ เราจะโลกคิดว่ากลัวเหรอ
อย่าวิ่งตามกูไอ้เหี้ยเบียร์
อ้าวชิบหายละ
กูไม่ได้กลัวรถนะกูเกลียด
พี่บอยอย่าทำ
ไป
อย่าทำผม ผมฝ่ายไม่ทำอะไรพี่นะ
ไม่เลยสัตว์แล้วจะเปิดเกมมาก็หักหัวใส่กูเลย
แต่ข้ากินออกมา จอดจ่ายค่าทางด่วนให้ผมด้วย
ไม่จ่ายเว้ย กูมีที่พาร์ท
อ้าวเหรอผมก็มี
ไป
เฮ้ย สะกิดมาเดี๋ยวไอ้เบียร์เดือดร้อนนะอย่าทำอย่างนั้นไม่ดี
ให้แม่งเดือดร้อนเยอะๆไอ้สัตว์เจโร่เนี่ย
อะไรเกิดอะไรขึ้น
แหม
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
มาพอคุณ
โอ้โหกูแม่งขาแข็งไม่ยอมปล่อยคันเร่ง ไม่พ้นเลย เอาเจโร่อย่าดันผม โอ้โห อ่ะ พี่ทำอะไรพี่
โอ้ตายปาเจโร่
เอ้ยหายเป็นเป็นร้อย พี่บอย
หายอย่าเรียกชื่อดิ
พี่บอย
แม่งเอาจริงๆนะเด็กใน
ระวัง
อี เอ็ม พี จะรู้จักชื่อกูทุกคนเลยเนี่ย
ซ้ายขวาพี่ซ้ายขวาพี่พี่เลือกชะตาชีวิตตัวเอง เลือกผิดฮาแน่นอนอ้าวฮาดิ
เฮ้ย เฮ้ยเรายอมได้เว้ย
อะไรพี่
เฮ้ยไม่เป็นไรไปก่อน
เออไปก่อนด้วยสองกิโลนะ
โอ้ย ลืมดูโค้งเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยชน
ขอบคุณครับ โอ้โหผมนึกว่าผมจะแพ้แล้ว เฮ้ยมีเสกตายแล้วเนี่ยนี่กู ถึงโค้งปะวะ ถึงโค้งปะวะ
เลือกมา
ไม่ถึงโค้งแน่เลย เฮ้ยชัด
เลือกเส้นทางของเจ้ามาเลือกเส้นทางของเจ้ามา
เฮ้ย โอ้ อะไรวะ